งานวิจัยที่ให้ทำอะถึงไหนละ ยังไม่เสร็จอีกเหรอ
ใช่เนื้อหามันเยอะไง
ถ้าช้าแบบเนี้ยไม่ต้องทำผมทำเอง
อยากจะให้ทางศูนย์เนี่ยครับช่วยเหลือยังไงบ้างครับ
อยากจะให้ทางศูนย์แนะนำเปลือกหอมของจังหวัดสระบุรีให้กว้าง
แล้วก็ไปเวทีระดับโลกได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ตลาดตะวันออกกลางตลาดประเทศที่มีมุสลิมใช่ไหมครับ
ใช่ครับนะออกนอกประเทศก็เขาได้รู้จักเปลือกหอม
สุภาพสตรีและสุภาพบุรุษทุกท่าน เวลานี้เหลือเพียง 48 ชั่วโมง เท่านั้น ก่อนที่เราจะได้เห็นผลิตภัณฑ์อาหารแห่งอนาคตของจังหวัดสระบุรี นี่ไม่ใช่การประกวดแข่งขันธรรมดา แต่นี่คือเวทีแห่ง ไอเดียสุดล้ำ ความคิดสร้างสรรค์ และนวัตกรรมอาหารที่จะมารันวงการ และนี่คือทีมที่กำลังขับเคี่ยวกันสุดพลัง พวกเขาแต่ละทีมไม่ใช่มือสมัครเล่น แต่เป็นสุดยอดนักคิด นักพัฒนาและผู้สร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์อาหารที่มีไอเดียไม่ธรรมดา ใครจะเป็นผู้นำเทรนด์อาหารแห่งอนาคต ใครจะสามารถคว้าคะแนนจากคณะกรรมการไปได้มากที่สุด และใครจะเป็นเจ้าของนวัตกรรมสุดปัง ที่จะเปลี่ยนโลกอาหารของเราไปตลอดกาล นาฬิกากำลังนับถอยหลัง เกมกำลังเริ่มต้น ทุกการทดลอง ทุกส่วนผสม ทุกสูตรอาหารล้วนเป็นตัวแปรสำคัญ เพราะนี่ไม่ใช่แค่การแข่งขัน แต่มันคืออนาคตของอุตสาหกรรมอาหาร
ทุกคน เหลือเวลาอีก 48 ชั่วโมงเท่านั้น นี่คือโค้งสุดท้ายของพวกเรา ก่อนขึ้นนำเสนอผลิตภัณฑ์ในเวทีการประกวดอาหารแห่งอนาคตของจังหวัดสระบุรี ตอนนี้ไม่มีเวลาให้ลังเล ทุกการทดลองต้องแม่นยำ นี่คือช่วงเวลาที่เราต้องทำงานเป็นหนึ่งเดียว ฝ่ายพัฒนาสูตร เช็คทุกองค์ประกอบให้พร้อมที่สุด ฝ่ายวิเคราะห์ข้อมูล ทบทวนจุดแข็งของผลิตภัณฑ์ให้ชัดเจน ฝ่าย Presentation ซ้อมการนำเสนอให้เฉียบคม ดึงจุดเด่นออกมาให้ได้มากที่สุด โฟกัสเป้าหมายให้ชัดเจน 48 ชั่วโมงจากนี้คือโอกาสของพวกเรา
Halal, halalan, halal, halal. Halal, highlight, ooh, oh, halal, halalan, halal, halalan.
The heating system temperature is too high. The system is about to shut itself down. 3, 2, 1, shut down.
ประกาศ ขณะนี้ ระบบทำความร้อนอุณหภูมิสูงเกินกำหนด ระบบจึงชัตดาวน์ตัวเอง ทางศูนย์วิจัยต้องสลับมาใช้กำลังไฟสำรอง ซึ่งจะมีพลังงานอยู่ได้ 6 ชั่วโมงเท่านั้น ทีมวิจัยต้องเร่งนำส่งข้อมูลการวิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์เข้าสู่ระบบและตรวจสอบความฮาลาลด้วยนวัตกรรม S Number ของทางศูนย์ นี่คือระบบตอบรับอัจฉริยะ Halal Intelligence System ระบบกำลังประมวลผล ระบบ Age Number ได้รับข้อมูลโปรเจกต์วิจัยและพัฒนาขนมเพื่อสุขภาพ โดยใช้เผือกหอมพืช GI ของจังหวัดสระบุรี เป็นวัตถุดิบหลัก เรียบร้อยแล้ว เริ่มวิเคราะห์องค์ประกอบ ระบบไม่พบองค์ประกอบที่ขัดต่อหลักการอิสลามในสูตรอาหารดังกล่าว คุณสามารถนำสูตรนี้ไปพัฒนาต่อเป็นผลิตภัณฑ์จริงได้ทันที ระบบอัจฉริยะพร้อมให้ข้อมูลเสมอ Halal Intelligence System ขับเคลื่อนนวัตกรรมฮาลาลเพื่ออนาคต
และแล้วก็มาถึงช่วงเวลาที่ทุกคนรอคอย หลังจากช่วงเวลาแห่งการคิดค้น ทดลอง และพัฒนาอย่างไม่หยุดยั้ง วันนี้คือจุดเปลี่ยนสำคัญ ที่จะกำหนดอนาคตของนวัตกรรมอาหาร ขอเชิญทุกท่านเข้าสู่ช่วงการนำเสนอผลิตภัณฑ์ โดยเหล่าทีมผู้เข้าแข่งขันทุกทีมที่ทุ่มเทแรงกาย แรงใจ และองค์ความรู้เพื่อสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์อาหารแห่งอนาคต และนี่คือโอกาสที่พวกเขาจะได้นำเสนอผลงานต่อ คณะกรรมการผู้ทรงเกียรติทุกท่าน ไอเดียไหนจะเฉียบคมที่สุด ผลิตภัณฑ์ใดจะโดดเด่นเหนือใคร และทีมไหนจะคว้าคะแนนสำคัญจากคณะกรรมการ ทุกวินาทีจากนี้สำคัญยิ่งกว่าที่เคย ขอให้ทุกทีมเตรียมตัวให้พร้อม เพราะการนำเสนอจะเริ่มขึ้น ณ บัดนี้ขอเชิญทีมแรกขึ้นสู่เวที
เรียนคณะกรรมการผู้ทรงเกียรติ และผู้รับชมทุกท่าน เราคือทีมนักวิจัยจาก Halal Innovation Community of Learning Center หรือ HICOLE วันนี้เรามาพร้อมกับ นวัตกรรมอาหารแห่งอนาคต ที่ไม่เพียงแต่ดีต่อสุขภาพ แต่ยังตอบโจทย์ตลาดฮาลาลในระดับสากล แรงบันดาลใจของเราเริ่มต้นจากเผือกหอม พืช GI ของจังหวัดสระบุรี เผือกหอม ไม่ใช่แค่พืชพื้นบ้าน แต่คือขุมทรัพย์ทางโภชนาการที่เปี่ยมไปด้วยโปรตีนจากพืชธรรมชาติ ใยอาหาร และสารต้านอนุมูลอิสระ แต่เรายังไม่หยุดแค่นั้น เราได้นำเผือกหอมมาพัฒนาสูตร ให้กลายเป็น snack ที่อุดมด้วยคุณค่าทางโภชนาการ โดยการผสมผสานพืชสมุนไพรทรงพลัง ที่ไม่เพียงแต่ช่วยเพิ่มสี กลิ่น และรสชาติ แต่ยังเสริมสร้างคุณค่าทางอาหาร ได้แก่ ไข่ผำซุปเปอร์ฟู้ดจากธรรมชาติ แหล่งโปรตีนจากพืชชั้นเยี่ยม ขมิ้นชัน สมุนไพรที่อุดมด้วยคอร์คูมิน สารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยเสริมภูมิคุ้มกัน อัญชัน แหล่งของแอนโทไซยานินที่ช่วยบำรุงสายตาและระบบไหลเวียนโลหิต สิ่งที่ทำให้ผลิตภัณฑ์ของเราโดดเด่นกว่าที่เคยมีมา คือการใช้นวัตกรรมฮาลาล เราได้นำ H number ของศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลมาใช้ในการวิเคราะห์และพัฒนาสูตรผลิตภัณฑ์ เพื่อให้มั่นใจว่ากระบวนการผลิตทุกขั้นตอน สะอาดปลอดภัย และเป็นไปตามหลักการฮาลาล 100% เพื่อให้ผลิตภัณฑ์นี้ พร้อมสำหรับตลาดฮาลาลในระดับสากล สามารถส่งออกไปยังกลุ่มประเทศมุสลิมทั่วโลก นี่ไม่ใช่แค่ขนม แต่นี่คือโอกาสในการยกระดับพืชเศรษฐกิจไทย เผือกหอม จังหวัดสระบุรี กำลังจะกลายเป็นพืชที่มีมูลค่าสูงขึ้นผ่าน นวัตกรรมอาหารเพื่อสุขภาพ สแน็คของเรา ไม่ใช่แค่ของกินเล่น แต่มันคือโภชนาการเพื่ออนาคต
Halal, halal,
ความสำเร็จไม่ได้อยู่ที่รางวัล แต่อยู่ที่เราสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของคนอื่นได้
Halal, halal,
แล้วก็ใช้สมุนไพร
Halal, halal,
เป็นยังไงบ้างคะท่านผู้ชมสำหรับรายการทั้งสองช่วงที่เราได้นำเสนอไป โดยในช่วงฮาลาลอินไซต์ค่ะวันนี้ทุกท่านก็จะได้ทราบแล้วนะคะ ว่าร้านที่เราเลือกทานนั้นสามารถทานได้จริง ๆ หรือเปล่าค่ะ
ใช่แล้วครับในช่วงของฮาลาลไฮไลท์วันนี้นะครับเราก็ได้นำเสนอแนวคิดและวิธีการกว่าจะมาเป็นนวัตกรได้เนี่ยการพัฒนาต่อยอดในส่วนของวัตถุดิบเนี่ยก็เป็นสิ่งสำคัญเพราะฉะนั้นเนี่ยประเด็นตรงนี้ก็ฝากคุณผู้ชมติดตามตอนต่อไปได้เลยครับ
คุณผู้ชมคะท่านหญิงไอชะฮ์รอฎิยัลลอฮุอันฮาได้กล่าวว่า
ท่านรอซูลุลลอฮ์ ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้น เมื่อถึงช่วง10 วันสุดท้ายของรอมฎอน ท่านจะรัดสายคาดเอวไว้แน่น หมายถึงไม่ร่วมหลับนอนกับภรรยา ท่านจะให้ชีวิตแก่ค่ำคืน หมายถึงประกอบอิบาดะห์ในยามค่ำคืน และท่านจะปลุกบรรดาภริยาของท่าน ให้ลุกขึ้นมาประกอบอิบาดะห์ รายงานโดยอัลบุคอรีและมุสลิม
รายการวิถีรอมฎอนปีที่ 11 นะคะ ยังคงออกอากาศต่อเนื่องค่ะ ตลอดทั้งเดือนรอมฎอนตั้งแต่เวลา 4 นาฬิกาถึง 4 นาฬิกา 30 นาทีทางททบ 5 แห่งนี้ค่ะ คุณผู้ชมตื่นมาทานข้าวสฮุรแล้วอย่าลืมนะคะ เปิดช่อง 5 รับชมรายการดีๆของเราด้วยค่ะ
ใช่แล้วครับวันนี้นะครับรายการก็หมดเวลาลงแล้วนะครับไว้เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้เวลาเดิมครับอย่าลืมติดตามนะครับวันนี้เราสองคนขอลาไปก่อนครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ